สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับการติวเงื่อนไขสัญลักษณ์เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนต้องทราบว่าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 EP 1 ถึง EP 3 นักเรียนไปดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันต่อเนื่องกัน ใครหาไม่เจอมองไปที่ใต้ comment ครับครูแปะ EP 1 ถึง EP 3 ไว้ที่ comment คือแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอครับ ตรงที่นักเรียนแสดงความขอบคุณครูขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ตรงนั้นนะครับ ครูแปะคลิปติว EP 1 ถึง EP 3 ไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่เคยเรียนไปเรียนกันก่อน แล้วค่อยมาต่อ EP 4 เพราะว่าทุกตอนครูปูพื้นฐานให้นักเรียนนักเรียนจะเข้าใจลึกซึ้ง ดังนั้นนักเรียนอย่าเรียนข้ามไปข้ามมา ให้เรียนตั้งแต่ EP 1 EP 2 EP 3 ถึง EP 4 โอเคนะครับ เห็นภาพเนาะใครยังไม่เรียน 1 2 3 มองไปใต้ comment ครูแปะไว้ที่ใต้ comment ปักหมุดไว้บนสุดเลย ส่วนใครเรียน1ถึง2ใครเรียน1ถึง3แล้วมาเรียนตอนที่ 4 กัน ตอนที่ 4 ครับนักเรียนเป็นการเชื่อมเงื่อนไขสัญลักษณ์ครับ ที่หลาย ๆ คนชอบเรียกว่าสะพานนะครับ มันเลยสับสนครับเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่สะพานครับเนี่ยก็คือนักเรียนจำสะพานว่าไปเชื่อมตรงนั้นมีทั้งคู่ต้องเชื่อมยังไง แบบนั้นนักเรียนจะสับสนครับจริง ๆ มันไม่มีคำว่าสะพานหรอก มันเป็นคำพูดที่คิดกันขึ้นเอง แล้วนักเรียนไปจำเองครับ ฟังคุยดีนะ เราเรียกมันว่าการเชื่อมเงื่อนไขสัญลักษณ์ครับ สะพานอะไรเนี่ยนักเรียนจะท่องมาไงครูไม่ว่าครับ แต่ครูอยากให้นักเรียนเข้าใจให้ถูกต้อง นักเรียนไปจำสะพานอ่ะเดี๋ยวมีสะพานล่างสะพานบนเอาสะพานบนสะพานล่างปนกันเอาผิดหมดสับสนกันเอง ทั้งที่ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับนักเรียนจำไว้ในหัวตามครูครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่าเชื่อมเงื่อนไขสัญลักษณ์ เงื่อนไขสัญลักษณ์จะมีบรรทัดบนกับบรรทัดล่างครับ ซึ่งหลักการเชื่อมก็คือ ถ้าฟังเฉยๆก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวดูตัวอย่างครับ ถ้าตัวแปรของข้อสรุปอยู่บรรทัดเดียวกัน ก็คือถ้าข้อสรุปของเขาอะให้ตัวแปรมา แล้วตัวแปรมันอยู่บรรทัดเดียวกันหมด นักเรียนไม่ต้องเชื่อมนะ ไม่ต้องคิดถึงสะพานอะไรทั้งนั้น มันไม่มีการเชื่อมนี่ฟังครูดีๆนะเนี่ยการเชื่อมเงื่อนไขสัญลักษณ์อะครับ ถ้าโจทย์ให้มามันอยู่บรรทัดเดียวกันอยู่แล้วครับ ตัวแปรที่โจทย์ให้มา ถ้ามันอยู่บรรทัดเดียวกันทั้งหมด เรามาคิดได้เลย ไม่ต้องเชื่อม แต่ถ้าวันใดที่โจทย์มันให้ตัวแปรของข้อสรุป อยู่คนละบรรทัด อันนี้แหละ นักเรียนต้องเชื่อม ต้องเชื่อม ต้องเชื่อมตัวแปรครับ ตัวแปรซึ่งจะมีตัวแปรบรรทัดบนกับตัวแปรบรรทัดล่าง แค่นี้ครับ ฟังครูสอนช้าๆ นักเรียนจะเข้าใจลึกซึ้ง ครูจะสอนช้าๆ โอเคนะครับ ดังนั้นฟังดีๆนะนักเรียน การเชื่อมเงื่อนไขสัญลักษณ์ที่นักเรียนชอบเรียกว่าสะพานน่ะ นักเรียนลองเปลี่ยนคำตามครูเนี่ยจะเข้าใจ ไม่ต้องพูดว่าคำว่าสะพานสะพานไม่ได้มีอยู่ในบทบัญญัติคณิตศาสตร์ครับโอเคนะ คือจริงๆคือมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างบรรทัดบนกับบรรทัดล่างโอเคนะครับนักเรียนนึกในใจว่าการเชื่อมเงื่อนไขสัญลักษณ์มันมีอยู่2วิธี วิธีที่1ถ้าตัวแปรทั้งหมดมันอยู่บนบรรทัดเดียวกันตามที่โจทย์ให้มาถ้าตัวแปรที่โจทย์ถามมันอยู่บรรทัดเดียวกันเอาบรรทัดนั้นมาคิดได้เลยไม่ต้องเชื่อม แต่ถ้าตัวแปรมันอยู่คนละบรรทัดนักเรียนต้องเชื่อมแค่นั้นเองซึ่งการเชื่อมก็คือการทำความสัมพันธ์ของบนและล่างให้มันต่อกันเฉยๆไม่จำเป็นต้องสร้างสะพานอะไรทั้งนั้นครับนักเรียนคิดไปเองคือนักเรียนไปฟังมาพอฟังมามันยิ่งสับสนครับเอาสะพานมี2ตัวบนล่างเอาแล้วทำไงอย่างนี้ใช่ไหมครับนักเรียนก็คิดไปเรื่อยเลยถูกไหมครับจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยก็คือหลักการคือถ้าทั้งหมดมันอยู่บนบรรทัดเดียวกันนักเรียนคิดได้เลยครับ แต่ถ้ามันอยู่คนละบรรทัดเมื่อไหร่ค่อยเอามาเชื่อมกันโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูหลักการทำที่ถูกต้อง ครูจะสอนจากโจทย์จริงๆเลยครับนี่คือโจทย์ของสำนักงานกพ.นะครับครูเอามาจากเว็บไซต์ดังนั้นนักเรียนจะรู้และจะเห็นแนวทาง โอเคนะครับตั้งใจฟังครูให้ครบทุกอันนักเรียนจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งและไม่งงอีกต่อไปก่อนอื่นมาอธิบายนิดนึงครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์ทำไมเขาเรียกเงื่อนไขสัญลักษณ์เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่มีเงื่อนไขในการตอบ นักเรียนรู้จักเนาะ เงื่อนไขสัญลักษณ์จะมีหลักการตอบดังนี้ครับ ถ้าข้อสรุปเป็นจริงทั้งคู่เนี่ยนึกง่ายๆถ้า T ทั้งคู่ ให้นักเรียนการ1ครูสอนนี้เข้าใจปะ ถ้า F ทั้งคู่ ข้อสรุปมันเป็นเท็จทั้งคู่ครับคิดแค่นี้ครับ ตอบ2ถ้าข้อสรุปมันเป็น ไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดก็คือไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่นักเรียนตอบ3ถ้าเป็นเงื่อนไขอื่นนอกจาก1 2 3ให้ตอบ4เช่น มันอาจจะเป็นไม่แน่จริงหรือเท็จจริง หรือจริงเท็จอะไรก็แล้วแต่อะไรแบบนี้ถ้ามันไม่ซ้ำกันอ่ะให้นักเรียนกา4เห็นภาพใช่ไหมครับ ถ้าถูกถูกกา1ผิดผิดกา2ไม่แน่ไม่แน่กา3นอกเหนือจากนี้กา4นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวแปรมันซ้ำกันใช่ไหมถ้าจริงๆตอบ1เท็จเท็จตอบ2ไม่แน่ไม่แน่ตอบ3ถ้าไม่ซ้ำกันเนี่ยไม่ซ้ำกันตอบ4เคลียร์ทุกอย่างนะครับได้เนาะหลักการตอบเงื่อนไขสัญลักษณ์ทุกคน ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วเนาะมันไม่ยากถ้าเป็นจริงทั้ง2ตอบ1ถ้าเป็นเท็จทั้ง2ตอบ2ถ้าไม่แน่ทั้ง2ตอบ3ถ้าเงื่อนไขได้ข้อสรุปไม่ตรงกันตอบ4แค่นี้ครับ โอเคนะมาดูโจทย์จริงกัน หลายๆคนสงสัยว่า มันทำยังไงฟังคุยดีแล้วเนี่ยนักเรียนจะเข้าใจครับอยากให้ฟัง ก่อนอื่นหลายๆครั้งพอนักเรียนสงสัยนักเรียนก็เริ่มคิดว่าเอ้ยมันปวดหัวมากเลยผมจะทิ้งไม่นักเรียนตั้งใจฟังครูดีๆแล้วนักเรียนจะเข้าใจทันทีครับจริงๆคำพูดของบางคนมันทำให้เราสับสนทั้งที่เราจะเข้าใจอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นนักเรียนลองตั้งใจฟังคำพูดของครูนักเรียนจะเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น นักเรียนดูเขาบอกว่าอะไร ครูตั้งเขียนมาชัดเจนเนาะถ้าตัวแปรของข้อสรุปอยู่บรรทัดเดียวกัน ไม่ต้องเชื่อม มาดูกันตัวอย่าง นักเรียนดูนะ ของจริงจะเป็นงี้ สมมติข้อ26ใช่ไหมครับ26เขาจะมีข้อสรุปอยู่2ข้อให้นักเรียนคิด ก็คือ1ข้อนักเรียนต้องคิด2อย่าง เพื่อจะตอบคำถามโอเคนะครับ อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วเนาะมาดูครับ นักเรียนดูนะเนี่ย มันอยู่บรรทัดบนเราเรียกมันว่าบรรทัดบนครับ ไม่ได้เกิดสะพานอะไรทั้งนั้นครับบรรทัดบนนี่เรียนทำครับครู อันนี้เรียกบรรทัดล่าง มันก็มีอยู่แค่บรรทัดบนบรรทัดล่างครับ โดยปกติก็คือซ้ายขวาก็เหมือนกันหลักการเดียวกันบรรทัดบนบรรทัดล่างเนาะ จากนั้นนักเรียนดูโจทย์ครับทำทีละข้อเนาะทำข้อไหนก่อนดีข้อสรุปที่1 GC นักเรียนดูนะ GC ไฮไลท์ พบ GC ที่ไหนบ้าง GC ถูกปะ หลายๆคนบอกครูหนูพบตรงนี้ด้วย ใช่ปะหนูพบ C 2ที่ผมหนูเอาอันไหนหลายๆคนไปคิดไกลหนูเจอสะพานเชื่อมหนูเจอสะพานเชื่อม C 2ที่เลย2สะพานเชื่อมหนูจะคิดยังไงไม่ใช่นักเรียนคิดไปเองไงถึงครูบอกไงนักเรียนไปจำคำว่าสะพานนักเรียนก็เลยสับสนคิดว่าสะพานมันมี2สะพานต้องคิดทั้งหมดสะพานเชื่อมถูกปะ ไม่ใช่นักเรียนคิดง่ายๆครับดูครูนะ C มันมีอยู่2ที่ใช่ไหมแต่ ดูดีๆ แต่ในบรรทัดเดียวกันเนี่ยมีทั้ง C และ G อยู่แล้วใช่ปะ ตามที่โจทย์ต้องการ ดังนั้น ต่อให้มี C อยู่ด้านบนก็ไม่สนใจ เราสนใจที่ครบก่อนก็คือ C กับ G ใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เรียนต้องการคือตรงนี้ เพราะว่ามี C กับ G ตามโจทย์แบบนี้เรียกบรรทัดเดียวกันแสดงว่านักเรียนคิดแค่บรรทัดล่างครับ ต่อให้บรรทัดบนมี C ก็ไม่เกี่ยวเพราะมันไม่ได้มี C กับ G เราหา C กับ G เจอแล้วพอเลยครับเนี่ยเพราะว่าบรรทัดบนกับบรรทัดล่างจริงๆมันมีความสัมพันธ์กันแต่นักเรียนไม่ต้องพิสูจน์นักเรียนดูซิมี C กับ G บรรทัดไหนมั้งไหม พบบรรทัดล่างจบเอาเลยครับแบบนี้เรียกบรรทัดเดียวกันถ้าบรรทัดเดียวกันอย่าเชื่อม เห็นปะ เวลานักเรียนคิดถึงสะพานนักเรียนก็สับสนไปหมดถูกปะมันไม่มีสะพานอะไรทั้งนั้นนักเรียนคิดตามครูบรรทัดล่างมันครบแล้วเอาบรรทัดล่างมาคิดเลย ครูขอเขียนสั้นๆนะบรรทัดล่าง บรรทัดล่างมีอะไรบ้างครับ C น้อยกว่า F แล้วก็ F น้อยกว่าหรือเท่ากับ G โจทย์ต้องการโฟกัส CG ใช่ไหม C แล้วก็ G C แล้วก็ G ถูกไหม โฟกัส fix ย่างตัวแปรเหมือนกับโจทย์แล้วเนาะเอาสักตัวหนึ่งครับ fix แล้วตามที่ครูสอน C มันเหมือนโจทย์หนึ่งตัวก็พอแล้ว G ก็เหมือนโจทย์แล้วจริงๆข้อนี้ง่ายถูกปะ C กับ G ปั๊บ ต่อมายุบเครื่องหมายครูสอนไปแล้วเนาะใครยังไม่ดูไปดู EP 1 ถึง EP 3 ได้นะครับเครื่องหมายไปทางเดียวกันยุบครับ ยุบแล้วได้ ไปทางนี้ อันไหนคือคำตอบครับครูได้คำตอบแล้วครับนักเรียน คำตอบคืออันนี้ ขีดเส้นใต้2เส้นเหมือนทำคณิตศาสตร์ได้คำตอบแล้วคำตอบจะพบว่าปากอ้าไปทาง G แสดงว่า G มากกว่าปากอ้าไปทาง G แล้วโจทย์ให้เรามาอะไรครับ โจทย์ให้เรามา ปากอ้าไปทาง G เหมือนกันเนาะเห็นไหมปากอ้าไปทาง G ดังนั้นแสดงว่าสิ่งที่เราคิดได้กับสิ่งที่โจทย์ให้มามันเป็นข้อสรุปที่เหมือนกันดังนั้นเราเลยตอบข้อแรกว่า true ข้อสรุปที่1 true ชัดเจนไหมครับครูสอนชัดเจนเนาะเนี่ยเคลียร์เนาะไปดูต่อ ต้องคิดอีกข้อหนึ่งเนาะ ข้อแรกข้อสรุปเราได้ true แล้วนะ แอบเขียนไว้ก่อน true ครูลอกโจทย์ซ้ำเฉยๆ ต่อไป ข้อสรุปที่2 CA เนี่ยดูนะ CA highlight CA highlight C กับ A CA นะ ไปดู CA สิ CA เราพบ C ตรงนี้อีกที่หนึ่งใช่ไหม แบบนี้ใช่ปะ หลายๆคนก็ไปจำอ้าวสะพานเชื่อมมี C 2ตัวผมเชื่อม2ตัวไม่ใช่เห็นป่ะเรียนครูสอนชัดเจนเนาะไม่มีสะพานเชื่อมอะไรทั้งนั้นนักเรียนไม่ต้องคิดอะไรเลยคิดแค่ ครูหนูจำครูสอนได้ ครูสอนบรรทัดบนมีแค่นี้ บรรทัดบน ครูสอนหนูแค่นี้บรรทัดล่าง ครูพูดเสมอว่าไม่ต้องคิดถึงสะพานเพราะสะพานมันไม่มีเป็นคำพูดของคนเองถูกปะ หนูคิดแค่บรรทัดบนบรรทัดล่างตามครูหนูเห็นตัว C ด้านนี้หนูยังไม่สนใจเพราะหนูพบ A กับ C ด้านบนแล้ว ถูกปะ ดังนั้น C ตัวนี้ไม่มีค่าไม่ต้องคิด เราพบ A กับ C แล้วด้านบนเราก็เลยเอาบรรทัดบนมาคิดถูกไหม บรรทัดบน บรรทัดบนลอกมาให้หมดครับ A มากกว่า B แล้วก็เท่ากับ C เราต้องการโฟกัสอะไรครับเราต้องการโฟกัส A ตามโจทย์ fix ยัง fix ตัวแปรแล้ว fix คืออะไรครับครูครูสอนไปเมื่อวานเนาะ EP 3 อย่าลืมไปดูนะครับตัวแปรต้องเหมือนกัน1ตัวถึงจะคิดได้ใช่ไหมแต่นี่มันเหมือนกันแล้วง่าย แล้วโจทย์ต้องการโฟกัสอีกตัวคือตัว C ก็ดึง C ลงมา ครูหนูจำครูสอนได้ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับหลักการยุบเครื่องหมายคือมันเท่ากันมันจะฆ่าตัวนี้ได้เลยถูกปะมันก็เหลือเครื่องหมายเดียว เท่านี้ ปากอ้าไปทางไหนครูสอนว่าอ้าไปทางไหนแสดงว่าตัวนั้นมากกว่าอ้าไปทาง A ใช่ไหม เนี่ยได้คำตอบปากอ้าไปทาง A คราวนี้เด็กก็ไปคิดลึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกับข้อสรุปที่2มันเหมือนเห็นปะดูดีๆ ปากมันอ้าไปทาง A เห็นปะ ดังนั้นเป็นข้อสรุปที่ตรงกัน สิ่งที่เราหาได้เราได้ตรงนี้ใช่ปะ กับข้อสรุปจากโจทย์มันตรงกันก็เป็น T เห็นภาพไหมครับ จำหลักการตอบได้ไหม1 1 true true ตอบ1ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อ26เวลาเรียนฝนก็ฝนหมายเลข1เพราะว่าถูกทั้ง2ข้อ ถูกถูกตอบ1ผิดผิดตอบ2ไม่แน่ไม่แน่ตอบ3เงื่อนไขไม่ตรงกันตอบ4หลักการมีแค่นี้เนาะเห็นไหมครับนักเรียน ถ้านักเรียนเจอบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งที่มันครบอยู่แล้ว เอามาใช้ได้เลยเห็นไหม แม้อีกตัวจะมีซ้ำกันมันก็ไม่เกี่ยวไปดูอีกเห็นไหม อันนี้เราพบบรรทัดล่างมันครบแล้วก็มาคิดได้เลยถูกไหมครับ เห็นภาพชัดเจนเนาะนักเรียน ต่อให้มีอีกตัวหนึ่งมันก็ไม่เกี่ยวเห็นไหม C เนี่ยไม่เกี่ยว เอาอีกครับ C นี่ก็ไม่เกี่ยวตรงนี้ใช่ไหมล่ะที่นักเรียนสับสนว่า ถ้าหนูพบสะพานเชื่อมทั้งสองตัวหนูต้องทำสองอันเลยไหมใช่ไหมครับครูมาตอบคำถามนักเรียนท่านหนึ่งที่ถามมาคำตอบคือไม่ใช่ไงครับนักเรียนไม่เกี่ยวตามที่ครูสอนครับมันไม่มีสะพานเชื่อมอะไรเท่านั้นฟังครูนะฟังครูสอนและจดจำไว้นักเรียนจะจำครูได้ตลอดครับ หลักการมีแค่บรรทัดบนกับบรรทัดล่างครับ ไม่มีสะพานเชื่อมอะไรทั้งนั้น ถ้าโจทย์สามารถคิดได้ด้วยบรรทัดเดียวเอาบรรทัดเดียวมาคิดก่อน แต่ถ้าโจทย์ไม่สามารถคิดได้โดยบรรทัดเดียวก็ค่อยเชื่อมโอเคไหมเชื่อมในที่นี้คือเชื่อมบรรทัดบนกับบรรทัดล่างไม่เกี่ยวกับการเชื่อมสะพานเชื่อมแค่บรรทัดบนกับบรรทัดล่างว่ามันตรงกันยังไงก็พอโอเคนะเดี๋ยวมาดูกันครับหลักการเชื่อม เมื่อกี้ไม่ต้องเชื่อมเนาะต่อมาครับถ้าตัวแปรของข้อมูลครับอยู่คนละบรรทัด ให้นักเรียนเชื่อมครับ เชื่อมบรรทัดบนกับบรรทัดล่างครับมาดูครูสอนครับ ข้อ27เนาะ นี่คือบรรทัดบนปะ ผมจำครูสอนได้แล้วครูสอนผมเริ่มเข้าใจแล้วอันนี้ครูเรียกบรรทัดบนผมเรียกด้วยบรรทัดบน อันนี้บรรทัดล่างครูเรียกบรรทัดล่างผมก็เรียกบรรทัดล่างตามครู ง่ายๆเลยถูกไหม จากนั้นไปดู F กับ E เอาข้อสรุปที่1ก่อน F กับ E ไปดูซิ F อยู่ไหนบ้าง F กับ E อยู่แค่นี้ แล้วไม่มีที่อื่นเลยจบ แสดงว่า ใช้บรรทัดนี้มาคิดได้เลยเป็นของบรรทัดล่างถูกปะ อันนี้ก็ลอกมา บรรทัดล่างหลักการยุบเครื่องหมายครูสอนหมดแล้วเนาะ EP 1 EP 2 EP 3 ใครยังไม่ดูไปดูนะครับใต้ comment เนาะ E น้อยกว่าหรือเท่ากับ C แล้วก็น้อยกว่า F เนาะมีแค่นี้ใช่ไหมครับ E น้อยกว่าหรือเท่ากับ C แล้วก็น้อยกว่า F ครับจากนั้นโจทย์ต้องการโฟกัส E แล้วโจทย์ต้องการโฟกัส F จากโจทย์เนาะ fix ตัวแปรแล้วเนาะเพราะมันเท่ากัน1ตัวแล้วเลิกใช่ไหมครับมันเหมือนกับโจทย์1ตัวแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเครื่องหมายครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่ายุบครับ ก็จะเป็นเครื่องหมาย น้อยกว่าอ่านว่า e น้อยกว่า f ขีดเส้นใต้สัก2เส้น เสร็จแล้วนะจากนั้นนักเรียนเห็นไหมครับมองเล่นๆครับว่ามันเอียงไปทางไหนมันเอียงไปทาง f ครับอ้าไปทาง f แต่สังเกตปะข้อสรุปเขาบอกว่าอ้าไปทาง e นี่นักเรียนดูแค่นี้ครับอ้าไปทาง f กับอ้าไปทาง e มันอ้าไปคนละทางแสดงว่าหลอกเราครับเราบอกเขาว่านายหลอกเรานี่เราให้ f ครับ เพราะว่าเราคิดได้เรารู้ทันทีเลยว่า f มากกว่าเพราะว่าชี้ไปทาง f ถูกปะ แต่โจทย์ดันชี้ไปทาง E ดังนั้นโจทย์ผิดถูกไหมครับ เราก็บอกโจทย์ว่าผิด F แค่นี้เอง ต่อไปอีกข้อหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับตามที่ครูสอนว่ามันมีบรรทัดบนแล้วก็มีบรรทัดล่าง ขอเขียนสั้นๆบ้างเนาะ ต่อมาข้อ 2 ข้อ 1 เราได้แล้ว F ต่อมาข้อ 2 BG ดูนะ BG ไฮไลท์ B ครับ BG เห็นปะอยู่คนละฝั่งจะพบว่า B กับ G อยู่คนละบรรทัด แบบนี้ครับถึงจะต้องเชื่อม มันอยู่คนละบรรทัด ต่อไปหลักการเชื่อมนักเรียนแค่ดูว่าตัวอะไรมันซ้ำกันแค่นั้นใช่ไหมครับ นักเรียนนี่ดูกรณีครูสอน อันนี้เห็นไหมครับถ้าคิดได้คิดเลยนักเรียนแต่ว่าถ้ามันคิดไม่ได้มันอยู่คนละบรรทัดเนี่ยคือต้องเชื่อมเชื่อมอะไรเนี่ยไม่ใช่เชื่อมสะพานเชื่อมตัวแปรที่มันซ้ำกันนักเรียนดูครับ B กับ G อะไรซ้ำกัน C ป่ะ C ตัวหนึ่งอยู่บรรทัดบนแล้วก็ C ตัวหนึ่งอยู่บรรทัดล่าง ครูสอนงี้เคลียร์ไหมครับ จะเชื่อมตัว C เพราะว่า B กับ G มันอยู่ข้างบนและข้างล่างแล้วมันก็เชื่อมกับ C ถูกปะครูสอนชัดเจนปะอ่ะแล้วเราก็คิดช้าๆบรรทัดบนครูเขียนสั้นๆบรรทัดบน จบแล้ว B เท่ากับ C เอามาแค่นี้ถูกไหมล่ะ ก็มันได้เลยอ่ะก็ B เท่ากับ C เพราะว่าโจทย์ต้องการ B ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องการเอาตัว C มาเป็นตัวเชื่อม ครูสอนชัดเจนไหมครับเซต ต่อไปบรรทัดล่างครับ บรรทัดล่างมี C ต้องเอามาหมดเนาะน้อยกว่า F แล้วก็ F น้อยกว่าหรือเท่ากับ G โจทย์ต้องการอะไรครับไฮไลท์โจทย์ต้องการ G แล้วโจทย์ให้ C มาเป็นตัวเชื่อม ดังนั้น F ไม่เกี่ยวใช่ปะนักเรียนก็ยุบสักครั้งหนึ่ง ชัก C เครื่องหมายน้อยกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับยุบเนาะ เป็นน้อยกว่าแล้วก็ G เคลียร์ไหมครับ คราวนี้เราได้บรรทัด บนนะเราได้บรรทัดบนแล้ว แล้วก็ได้บรรทัดล่างบรรทัดล่างอยู่นี่นะ G อยู่นี่แล้วก็ตัว C อยู่นี่ เห็นไหมครับ ได้เนาะ ครูให้นี้นักเรียนจะได้เห็นภาพครูให้นี่เป็นสมการที่1นะง่ายๆอันนี้เป็น2ครับเห็นภาพปะสิ่งที่เราจะจัดการ อ่ะต่อไป ครูขอใช้พื้นที่แล้วกันเนาะพื้นที่ตรงนี้ครับนักเรียน เราได้หมายเลข1คือ b เท่ากับ c นะ ครูขออนุญาตลอก b เท่ากับ c ให้มันเป็นสมการหมายเลข1แล้วก็ c น้อยกว่า g เป็นสมการหมายเลข2 c น้อยกว่า g เป็นสมการหมายเลข2แค่นี้ อันนี้คือบรรทัดบนนั่นเองและอันนี้ก็คือบรรทัดล่างถูกปะ โจทย์ต้องการ B กับ G โดยที่เรารู้ว่าตัว C เป็นตัวเชื่อม แบบนี้ เขียนชัดเจนไหมครับต่อไปดูครูเชื่อมครับ เรียกสั้นๆครับเชื่อม1กับ2ครูเขียนบวกนะมันไม่ได้บวกหรอกเอามาเชื่อม1 2เข้าด้วยกันถูกปะ1 B เท่ากับ C เขียนมาเลยครับ B เท่ากับ C นี่คือ1แล้วตัว C อะครับ C มันน้อยกว่า G ที่บรรทัดที่2เห็นภาพใช่ไหมเนี่ย C มันเชื่อมกันเนี่ยครับ บรรทัดบน B เท่ากับ C ลอกมาบรรทัดล่าง C น้อยกว่า G โดย C มันซ้ำกันถูกปะก็ C น้อยกว่า G เชื่อมเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว คราวนี้โจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ต้องการ B แล้วก็โจทย์ต้องการ G เราก็ลากลงมา ผมจำที่ครูสอนได้ครับ ถ้าเครื่องหมายเท่ากับถือว่าหายไปเพราะว่ามันเท่ากันครับถูกปะ ก็เหลือเครื่องหมาย B น้อยกว่า G ขีดเส้นใต้ ปากอ้าไปทาง G ครับแต่โจทย์บอกปากอ้าไปทาง B เห็นปะ แสดงว่าโจทย์ก็บอก false ข้อแรกเราได้ false ไปแล้วเนาะข้อ2ก็ false เหมือนกันเพราะว่ามันหันไปคนละทางปากอ้าของเราไปทาง G แต่โจทย์บอกว่าปากอ้าไปทาง B โจทย์ก็บอกผิด จริงๆตอบ1ไม่จริงไม่จริงตอบ2ข้อนี้นักเรียนก็ไฮไลท์หมายเลข2ครับคอมเฉลย เคลียร์ไหมครับเนี่ย ไม่ยากเนาะ เวลานักเรียนเห็นวิธีเชื่อมครับมันก็เพียงแค่นี้ครับก็ทำได้เลยโอเคนะหวังว่าคลิปนี้คงทำให้นักเรียนเข้าใจลึกซึ้งครับยังไม่จบนะ อยากเห็นข้อสอบจริงไหมครับ ครูบอกแล้วครูสอนอัปเดตปี65ดังนั้นข้อสอบจริงต้องใหม่ที่สุดเท่าที่มีโอเคไหมครับ ครูมีเฉลยของปี63มา แล้วก็มีเฉลยของปี64นะเป็นข้อสอบจริงจากสนามสอบไม่ได้คิดขึ้นเองเป็นของกพ.สนามจริง มองไปใต้ comment ครับครูแปะไว้ให้ไปเรียนกันครับ นักเรียนจะได้รู้ว่าอ้อสิ่งที่เรียนกับครูครับ การดูเครื่องหมายการเปลี่ยนเครื่องหมายการยุบเครื่องหมายการยุบตัวแปรถูกไหมครับ การเชื่อมเงื่อนไขสัญลักษณ์ทำยังไงเอาไปใช้ได้จริงยังไงโอเคนะครับไปดูครับ เฉลยข้อ63กับปี64ไปดูนะครับจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นและติดตามครูใน EP 5มาดูต่อว่าครูจะสอนอะไรขอเพียงแค่นักเรียนติดตามครูสอนนักเรียนจะเข้าใจทุกๆอย่างและก็ไล่ลำดับทุกอย่างในหัวจนนักเรียนเก่งยิ่งขึ้นโอเคนะครับ ไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ